ส่งงานนะครับรีโมทสตาร์ท Dmax2018 นะครับ ตัวนี้เป็นแบบตรงรุ่นนะครับ สามารถสั่งสตาร์ทรถด้วยรีโมทได้นะครับ สั่งสตาร์ทได้สั่งดับได้ได้ระบบ walk away นะครับ เดินเข้าใกล้รถรถก็จะคลายล็อกให้อัตโนมัตินะ เดินถอยห่างก็จะล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ได้รีโมทแบบนี้นะครับ2ตัวนะครับเนี่ยรถสตาร์ทแล้วนะ สั่งสตาร์ทได้สั่งดับได้นะครับ รถดับแล้วนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมปุ่ม push start แบบนี้นะครับ ของเดิมเป็นรูกุญแจนะครับ ก็ได้รีโมทใหม่สองดอกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ จะได้คีย์การ์ดสแกนเปิดรถได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ใช้ทำหน้าที่แทน ดอกกุญแจได้เลยนะครับ ใช้แทนรีโมทได้เลยนะครับเนี่ยล็อกละ แล้วก็ สแกนเพื่อคลายล็อกรถนะครับ ใช้แทนรีโมทได้เลย ได้คีย์การ์ดแบบนี้นะครับ สนใจสินค้าไงก็ทักมาที่เพจร้านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ